สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel ค่ะ ตอนนี้เฟื่องก็อยู่ที่บ้านขี้กาค่ะ ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ผ่านทดว่าคุณภาพฝีมือเขา
เจอคุณยายกำลังสาวไหมนะคะ
แต่ว่า
เดี๋ยวไปชมคุณยายสาวไหมด้วยกันค่ะ
แค่มีตลาดตลาดเขาแต่ว่าเขาได้ออกสื่อสารเขาก็สิอัพตลาด
บ่ตอนแรกหนูคิดว่ามันตัวน้อยกว่านี้เดะ
บ่มันตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวก่อนตัวใหญ่กว่านี้
ดักแด้งามนะครับพระ
ตัวนี้มันบ่อยากงามตัวบ่ใหญ่
พระแล้วเหลือมงๆอยู่เสียที่มันมืดโพดเดี๋ยวบ่เห็นว่าหั่น
อืม
นี่คืออุปกรณ์สาวไหมของคุณยายนะคะ
โอ้ดักแด้ใหญ่
ก็ทำมาแต่โบราณค่ะ
หมอนธรรมดาเท่าได้บ่นี่
ม่อนพื้นบ้านที่นี่เบิ่งก็ฮู้แล้ว
ก็จะสาวไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะจน
มันเป็นหมอนหมอนคือเขาขายในตลาดเลยนี่
ไหมนะคะล่อนออกมาจนหมดนะคะ ก็จะเหลือเป็นตัวดักแด้ค่ะ เป็นไงเป็น มันบ่
มัน อืมแสบครับ
สมัยแตะก่อน
มันหอม
รัสเซีย
อืม
หอม
รัสเซียก็
เอาตัวมากินเหมือนข้าวสุดท้ายให้ แบ่งกัน
เดี๋ยวเฟื่องจะไปลองชิมตัวดักแด้นะคะ
อ่าเอา เอาไปกิน
ที่คุณยายสาวไหมจนหมดแล้วนะคะ เคยกินแต่แบบไอ้ทอดเลย
โอ้เคยกินแต่แบบขัวแล้วทอดแล้ว
แบบ แบบคั่วแล้ว
บอกกินไปจำเกลือกินน้ำมันก็แซ่บดีตัวล่ะ
มันต้องจ้ำเกลือ
ฮ้อน
อืม มันเนาะ
อืม
มันเนาะ
มัน
รสชาติของตัวดักแด้มันก็จะออกมันๆนะคะ เพราะว่ามันต้มออกจากหม้อเลยนะคะ จากที่เฟื่องเคยกินนะคะ เราก็จะเอาไปคั่วค่ะ คั่วแล้วก็ใส่เกลือหรือใส่ซอสนิดนึงนะคะ
อืม
ก็จะออก รสชาติที่กลมกล่อมกว่านี้ค่ะจะออกเค็มๆมันๆอร่อยค่ะ
ๆเช้าแล้ว เขาเลี้ยงหลายเลี้ยงก็หลาย
เออ
หลายเฮือนอยู่ดอกเลี้ยง
หลายอยู่แต่ว่าโชคดียายที่ได้วิดีโอ ได้ขายได้ขายของให้ยายผู้เดียว แล้ววาสนาและยายดีๆเออถือว่าโชคดีโชคดีได้เจอกัน
วาสนาใหญ่ดี
ไปตาเฮา
เอาไปกินน้ำทางที่หลับบอกกินน้ำรถ
นั่นเราให้ละ ไป
เอาไปปอกกินในรถที่เอาถุงยางมาใส่ในเขา
ถุงมาใส่
ปอกกินในรถในไว้
เดี๋ยวคนจะแช่ยายไว้ให้คนเห็นหลาย
นี่บ่ล่ะ
<laughs>
อ้าวเอาถุงยางมาให้เพิ่นใส่ปอกกินในรถนี่
โอ้โชคดีโชคดี เพื่อนข้าจะติดพานี่ให้กับยายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเอา
อืม
ตอนที่ยายสาวไหมเนี่ย
มันเป็นพื้นบ้านดีกว่า ไปเห็นในบ้านโนนทรายขายได้หาหกผืนเออพออยู่ไป
อืม
เดี๋ยวว่าเฮาก็ทำ
สิได้บ่เห็นสิ
ซอยผู้เฒ่าโอ้แต่เห็นสินมันสิคนสิมักมัก
แต่เพิ่นเอาสินไปทางใดทางใดหาบ่เห็น
แต่มันสิบ่เห็นลายนะว่าถ้าสลับลายเฮาก็เขาก็สิเห็นเพิ่มขึ้น
ไปร่นไปเกี่ยวหญ้านำคือ
อืม มันจะพันหากันเองนั่น
อืม อืมมันก็แล่นเขามาหากัน มันก็มาพันกันเขา
อืม ตัวใหม่กับตัวเก่าก็ผสมกัน
อืม
เอาไหมแล้วเหลืองด้วยเพื่อน
อืม
เหลืองงงๆเลยว่ะ ยอมสีได้งามแฮะ
อืม
ลายขอน่ะเขาเคย
เออ
ลายขอเห็น
สีทองไปใส่คนขาวๆเนาะคนหน้าตาสมัยใหม่เขาใส่งาม อืม
แล้วตำเพิ่นก็ว่าให้ตำสีเหลืองเพิ่นว่า
อืม
เป็นของหายากอีกแล้วนี่
จั่งซี้เราต้องเอาไปย้อมบ่
ย่อม
ตัวนี้ไปดองออกหลายเทื่อได้นี่
บ่
ได้เทื่อเด้
ไปเลนเป็นก้อนเลนเป็นก้อนแล้วก็ไปดองออกให้มันขาวฟอกให้มันขาวแล้ว
อืมโอ้ฝีมือยายพ่อก็ธรรมดานะครับ
นี่ก็เป็นอุปกรณ์การทอผ้าไหมนะคะ นี่คุณยายก็กำลังทอผ้าไหมค้างอยู่นะคะ ลายขอค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมคุณยายสาวไหมค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ